นี้นะคะเราจะมาเล่นเกม The Sims กัน คือ ดีใจจะได้เลี้ยงหมาแล้ว ลาลาจะได้เลี้ยงหมาจะได้เลี้ยงหมาจะได้เลี้ยงหมามามาถ้าใครเห็นหน้าเราตอนนี้นะคือแบบ แกเป็นอะไรของแกปะเนี่ย เธอเธอ อย่า เบาเสียงสักหน่อย โอเค เข้าไปในร้าน แมวนี่จะส่วนมากเนี่ยจะใช้เพชรนะคะ มีแมวเล็กด้วย เบาๆบ้าง เนี่ยแมวเหล็ก เนี่ยแมวเหล็ก เป็นหมานะคะ ห้าเพชรค่ะทุกคน ห้าเพชร ไม่มีปัญญาเลย คือมันใช้แต่เพชรอะ โอ้โห ชื่อบ่ได้ดอก โอเค สมองไม่เป็นไร มีของมาใหม่ เนี่ย กระต่ายสามารถซื้อได้ แต่เราไม่มีตังค์ มันแพงแพงแพง น้องหมา ถ้าแกอยู่นะฉันจะให้นะแกเลยเอาบ้านที่จะเอาอันเนี้ยให้ แต่ว่ามันต้องต่อต้องชน สามนาที รอรอไป